สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ครูนูจะมาแชร์นะคะ การแยกเสียงของวิดีโอนะคะ แยกเสียงออกจากภาพนะคะ อย่างเช่นเวลาที่เราตัดต่อวิดีโอใน kinemaster ใช่ไหมคะ บางครั้งภาพกับเสียงนั้นเราอาจจะอยากได้แค่ภาพ หรือว่าบางครั้งอาจอยากได้แค่เสียงนะคะ ดังนั้นแล้วเรามาดูวิธีการตัดเสียงออกจากภาพกันค่ะว่าทำกันแบบไหนนะคะ เข้าไปดูกันได้เลยค่ะ
ค่ะก็เข้ามาตรง kinemaster เลยนะคะ ถ้าเราอยากจะแยกเสียงออกจากวิดีโอช่วงไหนนะคะ ก็ให้จิ้มไปที่วิดีโอเลยค่ะ ให้เป็นแถบสีเหลืองแบบนี้นะคะ แล้วก็เลื่อน ลงมานะคะ จะเห็นตัวนี้นะคะที่เป็นรูปเสียงนะคะ ตรงลูกศรนะคะ เราก็จิ้มไปเลยค่ะ จิ้มไปแล้วเราจะเห็นนะคะว่าตัวนี้คือเสียงนะคะ สีเขียวตัวนี้ แล้วก็วิดีโออยู่ข้างบนนะคะ ถ้าหากว่าเรานะคะ ไม่ต้องการรูปช่วงนี้ใช่ไหมคะ เราอยากจะได้แต่เสียง เราก็กดลบได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ภาพวิดีโอก็จะหายไปเหลือแต่เสียงใช่ไหมคะ เพลย์ดูได้นะคะ
3 ทางลัดความรวยของคนในยุคนี้นะคะ
เห็นไหมคะ ก็จะมีแต่เสียงไม่มีภาพนะคะ
เราจะเห็นว่ายุคนี้นะคะ
ถ้าเราอยากจะเอาภาพอื่นมาซ้อน ก็สามารถนำภาพอื่นเข้ามาได้เลยค่ะ กดกลับก่อนนะคะ ถ้าหากว่าเราไม่เอาเสียงใช่ไหมคะ เราก็ จิ้มไปที่เสียงแล้วก็ลบเลยค่ะ แล้วก็เพลย์ดูได้นะคะ เห็นไหมคะ ก็จะมีแต่ภาพวิดีโอนะคะ ก็ทำกันได้แบบง่ายๆเลยค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ